เสียงที่ได้ยินอยู่นี้เป็นเสียงการไล่นกพิราบบนลานประตูท่าแพจังหวัดเชียงใหม่ เป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวส่วนมากเข้ามาถ่ายภาพ เพื่อเก็บเป็นที่ระลึก และยังเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการหารายได้ของคนในพื้นที่อีกด้วย แม้นกพิราบจะอยู่ในบริเวณลานประตูท่าแพอยู่แล้ว แต่การควบคุมนกพิราบให้อยู่ในบริเวณการถ่ายภาพก็ไม่ใช่เรื่องง่าย จึงทำให้เกิดอาชีพนักไล่นกพิราบขึ้นมา
นานแล้วครับ ประมาณเจ็ดหรือแปดปีนี่ครับอ๋อแต่ก่อนอ่ะรับจ้างรับจ้างทั่วไปคือ ก่อสร้างบ้างทั่วไปแหละครับ แล้วตอนนี้ก็นักท่องเที่ยวก็มีบ้างไม่มีบ้าง ก็แล้วแต่แล้วแต่บางวันครับเพราะว่า บางวันก็ลูกค้าก็มีบางวันก็ไม่มี ครับแล้วแต่นกด้วยนกมีก็ ก็ได้นิดนึงนะครับ ใช่บางครั้งก็หายหมดก็มีเหลือแค่นิดเดียวก็มีครับ
ไม่ไม่ได้ถ่ายเป็นหนึ่งช็อตนะคะ คือว่าปกติเราจะถ่ายเป็นคลิปสองคลิป แล้วก็ถ่ายภาพนิ่งให้เขาด้วย แล้วก็ถ้ามีคู่ก็ถ่ายคู่ มีครอบครัวก็ถ่ายครอบครัว แล้วแต่เขาให้ละ ใช่ ใช่ค่ะ แล้วแต่เขาให้ เพราะว่าเราไม่ได้เรียกร้อง ก็ถ่ายจนกว่าเขาจะพอใจอย่างเงี้ยค่ะ ถ่ายแล้วก็ให้เขาดู ถ้าเขาอยากถ่ายเพิ่มเราก็ถ่ายให้ ประมาณเนี้ยค่ะ
นักไล่นกพิราบจะคอยโปรยอาหารเพื่อเรียกให้นกอยู่กันเป็นกลุ่ม จากนั้นจะคอยส่งเสียงดังเพื่อทำให้นกพิราบตกใจและบินขึ้นจากพื้น เป็นจังหวะที่ช่างภาพต้องใช้เสี้ยววินาทีนั้น เพื่อถ่ายภาพที่สวยงามออกมา และอีกหนึ่งโหมดที่นักท่องเที่ยวต้องการ นั่นคือโหมด slow motion ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในซีรีส์เกาหลีกันเลยทีเดียว
ก็รู้สึก แปลกดีค่ะ เป็นอะไรที่แปลกใหม่แล้วก็ตื่นเต้นนิดนึงแต่ก็สนุกดีค่ะ <laughs> ไม่ค่ะ เป็นคนกรุงเทพแต่มาเที่ยวที่เชียงใหม่ อ่าเห็นแฟนเป็นคนบอกว่ามีคนถ่ายแล้วแบบมีภาพสวยๆเยอะ เป็นจุดที่ต้องมาให้ถึงอะค่ะ
ให้เขาถ่ายให้เลย <laughs> ทีเดียว
อืมให้ให้เขาถ่ายให้เลย
ยังเลยครับ <laughs> เพิ่งถ่ายเสร็จเมื่อกี้
ยังไม่ได้เช็คเลย แต่ก็เห็นแวบๆก็สวยนะคะ
แม้อาชีพนักไล่นกพิราบจะสร้างสีสันให้กับการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่ แต่ขณะเดียวกันยังคงเป็นประเด็นที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพอนามัยของประชาชน โดยเฉพาะการเพิ่มจำนวนประชากรของนกพิราบ ซึ่งคงต้องติดตามมาตรการของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการควบคุมดูแลอาชีพนักไล่นกพิราบ และจำนวนของประชากรนกพิราบ ชานนท์เลื่อนประภัย นักศึกษาฝึกประสบการณ์ NBT รายงาน